ยนะคะ พี่ชวีฝ้ายปานสวัสดีค่ะถ่ายรูปตัวเองที่ที่โพสต์เมื่อเช้าใช่ไหมคะมันขาวไปหมดเลยไหมคะพี่สุพีมันขาวไปหมดเลยนะคะขาวจนว่ามันมันเดินทางปลอดภัยนะคะพี่พเนจรนะคะ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวเป็นบอจ้าขอนแก่นนึงเด้เนาะพี่เนาะ มันติดแค่ขอนแก่นนะแต่ทำไมมันเป็นอีสานใต้เนาะนะคะ เพิ่งได้สิบกว่าๆเอง ไม่ถอยนะคะเราจะไม่ถอยเราจะลุยต่อนะคะสู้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 นะคะทุกท่านสู้สู้ไปด้วยค่ะคุณปณีจรนะคะพี่พรสวัสดีพี่ใหญ่สุวรรณลาหนองแคนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเสื้อตัวเล็กๆเข้ารูปอย่างเงี้ยค่ะสวยสวยมากเลยนะคะพี่เจนนี่ต้องใส่ได้นะคะพี่นภาก็ใส่ได้ ถ่ายรูปตัวเองที่ลง ลงตอนเช้าอ้าวไม่ไหวแล้วนะนี่ประมาณนั้นนะคะต้องมาปิดแล้วนะคะแล้วไม่ได้โกกประมาณสัก ขอบคุณนะคะพี่ถ้ารัฐไม่ไม่ได้ตรงเวลาก็น่าจะไป ย้อนหลังให้นะคะพี่ขอบคุณมากๆนะคะ กอดกันไปนานๆขิงด้วยนะคะพี่บ้านพี่มานะมีมีใบขิงไหม สวัสดีสีดวงใจ ขอบคุณนะคะคุณแอลขอบคุณมากๆสวัสดีคุณเมย์นะคะน้องหมูหยองบอกว่ารอตรวจสอบอู้สุดยอดเลยนะคะพี่รัฐส่งกำลังใจให้นะคะขอให้น้องผ่านไวๆนะ ขอบคุณนะคะคุณบางออนคเชนรามมาส่งกำลังใจสวัสดีค่ะนะคะมาทักทายส่งกำลังใจขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาส่งกำลังขายดีปังๆนะคะ พี่แสงขายกับข้าวใช่ไหมคะ ปังๆ หมด <laughs> น้องเมย์บอกว่าจ้านะคะเซ็งไรคุณมาได้นานหลายเดือนนะคะพี่มาใหม่เพิ่งรู้นึกออกว่าน้องเปิดสองชั่วโมงใช่ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ พี่เปิดตาไว้นะพี่แสงวันนี้ออกไปขายของหรือยังคะ ออกไปขายของหรือยังวันนี้ฝนตกนะที่บ้านระดะที่ศรีบุญเรืองนะคะ ตกเมื่อเดี๋ยวนี้ไว้ทานได้นานหลายเดือนนะคะพี่มาใหม่เพิ่งรู้นึกออกว่าน้องเปิดสองชั่วโมงใช่ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ พี่เปิดตาไว้นะทำสร้างพลังบวกเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ คอมเมนต์เลยนะคะเพราะว่าทำงานด้วยใจจากพลังบวกจากเพื่อนๆพี่ๆเยอะหลายคนเลยนะคะ เราสู้ต่อไปเหมือนเดิมนะคะสู้ต่อไปเหมือนเคยตัวเองได้แล้วนะพี่เจนนี่แล้วว่านะ ดีแล้วค่ะพี่สาวนะคะอย่างน้อยๆเราก็ถึงแม้ว่า ดีๆนะคะพี่นะคะ ดีๆปังๆนะคะ หมดไวๆจ้านะคะ โอเคค่ะพี่นภาก็ชอบดอกกุหลาบนะคะพี่นภาบอกว่าก็ชอบดอกกุหลาบเหมือนกันนะคะนี่นะคะ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่นะคะ <laughs> พี่เจนนี่ ซื้อได้หรือยังชุดสวยอะกระโปรงสวยเสื้อสวยนะอย่าลืมแบะอย่าลืมเผื่อรัดกับน้องนัทนะคะ ได้แล้วจ้ากระโปรงตัวหนึ่งน้องเมย์ ได้แล้วตัวโปรงตัวหนึ่งพี่เจนนี่ว่าเธอสิเอาวะนี่ยิ้มนะคะ ให้กันทุกวันเลยนะคะครีเอเตอร์บ้านหลังน้อยๆนะคะ พี่บุงาด้วยนะคะไม่เน้นกรอกเสร็จเนาะ เดี๋ยวจะไปกินผัดวุ้นเส้น กับ ผัดวุ้นเส้นใส่น้องใจนึกสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะกำลังรับชมนะคะสวัสดีค่ะพี่ชายนะคะพี่ช้างนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องหมูหยองแฟนเพจขอบคุณน้องเมย์ขอบคุณน้องพวงพิกุลขอบคุณพี่สุพีอ่างคำขอบคุณพี่แสงนะคะ วันนี้ก็จะไล่ยาวจนใจลดเยอะนะคะวันนี้น้องเมย์ลด ลดหมายถึงว่าขึ้นน้อยค่ะ วันนี้น้องเมย์ขึ้นน้อยนะคะ <laughs> ผู้ชายนะคะแต่ตอนเป็นเด็กเนาะน้องเมย์เนาะ ประมาณว่า เป็นหลาน ว้าวเป็นอะไรที่แบบนี้นะคะสุดยอดเลยอ่ะพี่คิดแบบนี้แบบ เป็นอะไรที่สนุกนี่ทำกับข้าวสนุกนี่ถือว่าเป็น พูดคุยทักทายกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะขอรายงานพยากรณ์อากาศนิดนึงเนาะโอเคนะคะ หลังจากที่เขาลดมาตั้งนานวันนี้เขาเพิ่มให้แล้วนะคะ ขอบคุณ เฟซบุ๊ก ทุกท่านนะคะทั่วโลกเลยนะคะขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านรัตนาซุปเปอร์มัมนะคะ ตอนเช้าก็ อืมพอดีเมื่อคืนนี้มีดึก <laughs> สุดเนี่ยพวกพี่พี่ที่เพื่อนผ่านนะคะก็ไม่กี่วันนะคะไม่กี่วันเพื่อนก็ เพื่อนผ่านกันได้นะคะเพื่อนผ่านกันวันนี้น้องเมย์ขึ้นน้อยเหมือนเท่ากับที่รัดรถเมื่อวานนะคะคือเท่ากันกับเมื่อวานที่รัดรถไป นะคะพี่บุงา ขอบคุณมากๆนะคะ พี่มานะจะเสร็จไหมกรอกหน่อไม้วันนี้นะคะมัวแต่เล่นโทรศัพท์น้องเมย์ถามรอบห้องนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาเปิดค่าการมองเห็นนะคะช่วงนี้พี่รัฐกำลังสปีดค่ะนะคะสามสายๆหน่อยก็มีนะคะก็จะมีละครสั้นบ้างละครยาวนะคะตอนเที่ยงนะคะก็จะไปหาบ่ายอีกรอบเนาะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะส่งกำลังใจนะคะ วันนี้น้องเมย์ก็น่าจะยังไม่เลิกงานนะช่วงนี้นะ เพราะว่าเขาเลิกขอบคุณน้องหมูหยองแฟนเพจขอบคุณน้องเมย์ขอบคุณน้องพวงพิกุลขอบคุณพี่สุพีอ่างคำขอบคุณพี่แสงนะคะนะกำลังกรอก ไอ้นั่นนะคะ คุณแอลก็ไปขายของ เฮงๆปังๆนะคะทุกท่านนะคะ เดี๋ยวนะ พี่ลักกี้ <laughs> พี่มานะก็บอกว่าเคยใส่นะน้องกระโปรงใส่แห่งานบวชมาซ่านนะคะเพื่อนคนทนนะคะ เพิ่งมาบ้านได้สองวันเนาะนะคะมาบ้านถึงบ้านเมื่อคืนวานนะคะ ความสุขของเราเนาะพี่เนาะ ใส่มันไปโลดเนาะพี่เมย์ไอ้เนาะพี่เจนนี่เนาะ ลูกเขยเมย์ก็ชอบทำกับข้าวถ้าเขามาใช่ กำลังปลอยปลอย ต้องรัดปิดร้านแล้วนะคะรัดปิดร้านลง เขาเอิ้นบ้านได้นะคะส่งกำลังใจสร้างพลังบวกกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ลงยาไปแล้วนะคะลงยาไปแล้วดมอีกสักหน่อยเนาะ หอมค่ะ หอมมากเลยนะคะกระป๋องเนี่ย ค่ะ พี่เจนนี่สาราคามที่มาจาก ต่างแดนนะคะแล้วก็น้องพี่กูลนะคะแล้วก็หลายๆจะแล้วก็เลยเป็นง่วงๆนะคะส่งกำลังใจให้ผ่านไวๆขอบคุณนะคะพี่นภาตอนนี้น้องรัฐก็จะเล่นสปีดบ่อยๆนะคะเปิดบ้านแอปเชียวกับพี่รัฐอ๋อ อ๋อ มาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ แอปเขียวโอ้ ต้องได้กระตุ้น <laughs> นะคะต้องได้กระตุ้นนะคะ น้องหมูหยองพี่รัฐขอสอบถามอับนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณที่มาส่งกำลังใจสร้างพลังบวกให้พี่รัฐด้วยนะคะพี่มานะก็สวัสดีน้องเมย์ครับผมนะคะ คันให้พี่มานะหน่อยนิดนึง love love นะคะทุกก็ต้องตัวเองก็ต้องมีด้วยนะคะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ พูดถึงว่า ไม่เห็นโปรไฟล์ว่าใครเข้ามานะคะขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้โกกผมไปแล้วโอเคมากเลยไหมพี่ไม่เห็นผมขาวแล้วนะคะเมื่อเช้า ว้าวว้าว สุดยอดแล้วแล้วแล้วพี่เจนนี่ก็จะตัวสูงด้วยนะคะก็จะดูแบบหุ่นเพียวๆไปเลยเนาะพี่เนาะนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณที่มาส่งกำลังใจสร้างพลังบวกให้พี่รัฐด้วยนะคะพี่มานะก็สวัสดีน้องเมย์ครับผมนะคะดีจังเลยมาส่งกำลังใจให้พี่รัฐทุกวันเลยนะคะพี่เชื่อมนี่นะ แฟนน้องเมย์นี่ ฟังนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแต่ว่าแค่เราแยกออกจาก งานงานประจำของเราคือหนึ่งบางท่านถ้าไม่ได้ไปทำงานนะคะพี่ละขอขั้นไว้สักหน่อยเนาะจะได้ จะได้เม้นง่ายๆดีใจจังจ้าจ้าเอถ่ายรูปตัวเองที่ลง ลงตอนเช้าอ้าวไม่ไหวแล้วนะนี่ประมาณนั้นนะคะต้องมาปิดแล้วนะคะแล้วไม่ได้โกกประมาณสักอ๋อวันนี้ค่ะ เดี๋ยวนะถ้าอ่านก่อนแอลชอบกินซุปหน่อไม้ค่ะคุณมานะโอ้ ต้องไปทานบ้านพี่ฝน <laughs> มีใครบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะที่ที่คุยที่คุยตามคอมเมนต์นะคะที่คุยตามคอมเมนต์อาจจะไม่ได้ทักทายทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะพี่สาว มีแต่ผู้ชายโอ้ สุดยอดเลยค่ะพี่แต่รู้ไหมว่าหมูหยองแฟนเพจด้วยนะคะ